สบายดีและสวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาเดินถนนที่นครปฐม เป็นตัวเมืองใหญ่เลยนะครับทุกคน ข้างหน้าจะเป็นพระธาตุเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูตลาดข้างในกันเลยนะครับ ว่าตลาดที่นครปฐมจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ ยูทูบเบอร์ไทยลาวจะพา เอฟ ซี มาดูตลาดที่นครปฐมนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ตอนเย็นประมาณ สี่ห้า โมงนะครับ ต่างจังหวัดก็ไม่แพ้ใครนะครับ ความสวยงาม บรรยากาศดีมากเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูบรรยากาศข้างหน้าเลยนะครับ จะเป็นตลาดนะครับทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับทุกคน โอกาสหน้าจะไปถ่ายคลิปที่ถนนคนเดินนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับทุกคน ใครที่อยากดูอยากรับชมกดติดตามคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ อันนี้จะเป็นตลาดนะครับ ตลาดที่นครปฐมเป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับ โอ้โห รถติดมากเลยนะครับทุกคน บรรยากาศข้างในนะครับทุกคน เป็นบรรยากาศดีมากเลยนะครับ โอ้โห มีน้ำอีกนะครับทุกคน สุดยอดจริงๆครับ ต่างจังหวัดนะครับ วิวสวยงามมากเลยนะครับ เป็นภาพที่หายากเลยนะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สวยงามจริงๆครับ แม่น้ำนะครับทุกคน อย่าลืมฝากติดตามยูทูบเบอร์ไทยลาวด้วยนะครับ จะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ให้ทุกคนดูนะครับทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ ยูทูบเบอร์ไทยลาวจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศข้างในกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เราจะข้ามไปที่สถานีรถไฟฟ้าที่นครปฐมนะครับ ข้างหน้าจะเป็นสถานีไฟฟ้าที่นครปฐมนะครับทุกคน สุดยอดจริงๆครับ เมืองไทยนะครับ ไทยแลนด์นะครับทุกคน จะหาโอกาสถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ให้ เอฟ ซี ดูนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนั้นนะครับ เป็นสถานีรถไฟฟ้าที่นครปฐมนะครับทุกคน นี่ข้ามมาแล้วนะครับ จะเป็นสถานีรถไฟฟ้านครปฐม ใครที่เห็นคลิปนี้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับทุกคน เป็นบรรยากาศดีมากเลยนะครับ เพราะว่าจะถ่ายคลิปตอนเที่ยงก็ไม่ไหวนะครับ อากาศมันร้อนมากเลยนะครับ เราจะถ่ายคลิปตอนเย็นนะครับ อากาศมันจะดีนะครับทุกคน ใครที่เห็นคลิปนี้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าที่นครปฐม เดี๋ยวเราจะเดินกลับแล้วนะครับทุกคน ข้างหน้าเป็นพระธาตุเจดีย์นะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สุดยอดจริงๆครับทุกคน สุดยอดจริงๆครับเมืองไทยนะครับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับ ความสวยงามของเมืองไทยต่างจังหวัดก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ วันนี้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ความสวยงามของเมืองไทยนะครับทุกคน นานๆทีจะได้มาถ่ายคลิปที่นครปฐมนะครับ โอกาสหน้าพอกันใหม่ที่กรุงเทพนะครับ ที่วัดอารุณนะครับทุกคน เราเป้าหมายเราจะไปถ่ายคลิปที่วัดอารุณนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ไม่มีที่ไหนสวยงามกว่าที่นี่แล้วนะครับ ที่นครปฐมนะครับทุกคน ใครที่ติดตามผม คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามและคอมเมนต์กันนะครับทุกคน โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะครับที่วัดอารุณนะครับ สวัสดีครับ